ดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox แบบเดิม โอ้ มา แอบนะท่านผู้ชมแอบ มาดูกันว่าเราจะ รอดหรือร่วง นั่นไงนั่นไงมันผ่านห้องเราแน่นอน โอ้หน้าจอแดงหัวใจเต้นแรง วางกุญแจ ไปแล้ว โอ้ลืมปิดประตูห้องเฮ้ย สวัสดีเพื่อนสวัสดียินดีต้อนรับสู่ห้องนี้ มาเร็วมาเร็วขอแอบ มี คน ปิด ห้องซ่อนอยู่1 2 3 4โอเค1 2 3 4เมื่อโชคดีจังมีคนนะเนี่ยเมื่อกี้มีคนมียันใช่ปะ เอ้ยพูดผิด เมื่อคลิปก่อนนะมีคนมียันแล้วก็ทำแล้วเขาก็ฟื้นชีวิตเราได้ด้วยอ่ะก็ดี ถ้าเรามียันก็น่าจะดีนะ หวังว่าเพื่อนจะเจอยันนะ มีคน MAI ฮะใครเนี่ย ชื่อแปลกๆ มีคนใจยันเย้ ฮะ เลเวล4เลยเพื่อน โอ้3ตู้ดี ดีมากดีมากอุ้ยเราได้ตุ๊กตาหนึ่ง เอ้ยเราได้ตุ๊กตา2ตัว อยู่กับเพื่อนก็น่าจะดีอยู่นะ เอาปะ โอ้ประตูพังไปหมดเลย ซ่อน อ๋อมีคนเจอตุ๊กตาเรานี่แหละเจอ โอ้นี่ก็พัง นี่ก็พังอีก โอ้ มาแล้ว ขอซ่อน หวังว่าจะไม่มีใครตายอีก โคตรง่วง โอเค โอเค ซ่อนก่อน เราจะซ่อนจนกว่าจะมีคนหาตุ๊กตาเจอนะ โอเคขอนับคนหน่อย1 2 3 4โอเค ส่วนเราเป็น ATOM 14ผู้หญิง เพื่อน หญิงเพื่อน ก็เช็คดูของห้องนี้หน่อย โอ้มันเป็นตัวใจแอนเลยนะท่านผู้ชม ใครเจออย่านั่ง มีคนวางแล้ว แบตเหลือ 10% โอ้โอ้ yes yes แม่จ๋าแบตเหลือ 10% นะครับ โอเค ในที่สุด ขอหาห้องที่มีตู้ก่อน หวังว่าจะมีคนมียันจากการที่ปีศาจตัวนั้นได้
รอตรงนี้
นี่ โอ้ โอ้ เราออกตู้ก่อนนะ หาหลังตู้โอ้นี่ไงมีเหรียญ เรามีรูปภาพ กับจาน เอาจานมาบูชาทำไมก่อนท่านผู้ชม เฮ้ยก่อนเราจะเข้าตู้อ๋อ มีคนเจอฝาแล้ว ไม่น่ามีอะไร นี่ ออกตู้เลย เฮ้ย เรามีไฟแช็ก ดีดีเผาผีตัวนั้นไปเลย แอบ คนมีคนเจอ มีคนรักกัน เฮ้ย มีคนรักกันด้วย เขาน่าจะบอก I love you มีคนซ่อนอยู่ จริงเหรอไม่เชื่อ มีคนเจอที่เป็ดเหรอ ที่เป็ดคืออะไร ที่ของเป็ดเหรอ คือเราวันนี้ อ๋อ ไฟแช็กมาจุดเทียน ซ่อน ในตู้เสื้อผ้า เรานี่ขี้กลัวเป็นบ้าเลย เป็นบ้า ออกมาดูก่อนก็ดูหน่อยนะเพื่อนมีกี่คน โอเคครับ4คนเหมือนเดิม โอ้มา มีคนเจอไฟ ภาษาฮะ ไฟภาษา ค่อยอุ่นใจหน่อยมีคนออกตู้ เอ้ย yes โอเค ได้เลยได้เลย อึ๊บวิ่งไป โอเคเจอเหรียญ นั่นไงมันอยู่นู่น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะได้ตายกันหมดแน่ เฮ้ยเปิดดิโอเคเราเจอวงกลม วิ่งเอาไปใส่ เพื่อนใส่เร็วดาว yes วิ่ง มันอยู่หลังเพื่อนมันอยู่หลัง โอเคห้องพิธีกรรม ประหลาด วิ่ง วิ่งดิ เฮ้ย เปิด มันตามมาไหม ดู energy เราหมด ในที่สุดไหนก็รอดนะ วิ่งไป มาไหม มาหรือเปล่า แล้วว่ามันมา ควรวิ่ง วิ่งไปอีก วิ่งไปอีก จะ อ้าสมน้ำหน้า ตกพื้นไปสักแก่ โอเคเอาจานมา เอาจานไม่ได้ โอ้นี่ไงขยับดวงตาให้มันนี้ใช่ไหม เพื่อนมีสเปรย์อะไรเนี่ย โอเค โอ้หายไปหมดเลย โอเคในที่สุดเราก็มาเลเวล6กันได้ท่านผู้ชม เราเก่งนี่ มีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อเทียน เพื่อนเอาเทียนไปวาง จุดไฟ แล้วจุดให้หมดจุดให้หมด เฮ้ยวิ่ง ตัวใหญ่เยอะมากเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ หลบหลบซ้ายหลบขวา หลบซ้ายหลบขวา หลบให้หมดหลบให้หมด มันอยู่ไหมมันอยู่มันอยู่ รอด รถใต้บังขา อุ้ยวิ่งไปวิ่งไประวังมือระวังมือ ช่วยด้วยช่วยด้วย อย่า หยุด เด็ดขาด ของนี้แรงนะท่านผู้ชมแรง มาดูหน่อยโอ้โอ้ โอ้ my gosh โอ้ แม่และแม่และ เรารอดไหมเรารอดไหม เราไม่รอดท่านผู้ชมเราไม่รอด ในที่สุด แม้เราจะไม่รอดแต่เราก็ดีใจเพราะว่าเพื่อน ทำได้สำเร็จ สิ่งอย่างนี้คือเราออกมาข้างนอกได้แล้วใช่ไหม มาท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ตำขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย